ทางบขส
ค่ะ
นะครับ บขสเนี่ยได้ได้แจ้งมาล่าสุดในประกาศ หยุด เดินรถ ทุกเส้นทาง
อืม
เป็นการชั่วคราว
โอ้
นะครับ
ทุกเส้นทางทั่วประเทศเลยถูกไหม ไม่ใช่แค่ว่าปกติคือ
ใช่
เอ่อ โอเค ช่วงเวลาเคอร์ฟิวก่อนหน้านั้นก็งดเดินทางไปโดยเฉพาะเส้นทางไกลๆอะเนาะ
อืม
แต่ว่าในช่วงกลางวันอาจจะมีเดินทางบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ <coughs>
อย่าง อ่ะกรุงเทพอ่างทอง
อืม
กรุงเทพอยุธยา กรุงเทพสระบุรี แต่ตอนนี้คือตั้งแต่พรุ่งนี้จะหยุดเดินรถทุกเส้นทางชั่วคราวใช่ไหมคะ
ฮะ พรุ่งนี้เป็นต้นไป ยี่สิบเอ็ดกรกฎาคมถึง
ถึง
สอง สิงหาคม
ค่ะ
ถึงต้นเดือนหน้าเลย
อ่า
บขส.หยุดเดินรถ ทุกเส้นทางนะครับ
ค่ะ
ไม่ใช่เฉพาะภาคใต้อย่างที่เป็นข่าวก่อนหน้า
อ่า
นะครับหรือบางเส้นทางที่วิ่งอ่ะภาคเหนือวิ่งมีที่มีรถสายนี้วิ่งนะเท่านั้นเท่านี้สิบเที่ยว
ค่ะ
อ่าห้าเที่ยวอะไรประมาณนี้ภาคอีสานเท่านั้นเท่านี้อันนี้ไม่ใช่แล้วนะครับ
อืม อืม
หยุดทั้งหมดเลยนะครับหยุดทั้งหมดเลยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปนะครับ
ค่ะ
ที่ยังเหลือนะครับให้บริการอยู่ก็คือการบริการรับส่งพัสดุภัณฑ์ที่ยังเปิดบริการปกติทุกวันตั้งแต่หกโมงเช้าถึงทุ่มครึ่ง
ค่ะ
นะครับหกโมงเช้าถึงทุ่มครึ่งนะฮะ
อ่า เพราะฉะนั้นถ้าใครที่จองตั๋วไว้แล้วเนี่ย ท่านไปติดต่อขอคืนตั๋วหรือเลื่อนการเดินทางไปก่อน เลื่อนได้ถึงเมื่อไหร่
ใช่
เลื่อนได้ถึงสิ้นปีนะคะ ไปติดต่อที่ช่องจำหน่ายตั๋วของบขส.ทั่วประเทศนะคะแต่ว่าผู้โดยสารที่ใช้สิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ
อืม ฮะ ครับ
อันนี้เขาบอกว่าไม่สามารถขอคืนเงินค่าตั๋วได้ แต่เลื่อนได้อย่างเดียว
ก็ขยับวันขยับเวลาไปนะครับว่า
อ่าต้องไปดูด้วย เพราะว่าเพราะว่ามันจะไม่เหมือนกัน
ก็ต้องก็ต้อง
ใช่ไหมเกณฑ์มันจะไม่เหมือนกัน
<coughs> ใช่ ใช่
อืม